สบายดีทั่วไทย
สนับสนุนโดยปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกใช้ยาหม่องเซียงเพียว
โอ้โหดังกรึกเลยทีเดียวปวดเมื่อยไปหมดครับมาถึงช่วงนี้ครับเพื่อนแท้คนสู้งานนะครับสนับสนุนโดยยาหม่องเซียงเพียวเพื่อนแท้คนสู้งานนะฮะก็เป็นช่วงที่ผมเนี่ยจะออกไปพูดคุยครับกับพ่อแม่พี่น้องทุกกลุ่มทุกอาชีพทั่วประเทศไทยกันเลยทีเดียวนะครับนี่ฮะว่าเวลาทำงานเนี่ยใช้แรงออกแรงแล้วมีอาการปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกนะครับมีเคล็ดลับยังไงบ้างนะฮะถ้าอยากรู้ตามผมไปเลยครับ
ถูกต้องครับช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่เราจะไปพูดคุยกับคนสู้งานหลากหลายอาชีพทั่วประเทศว่าถ้าเกิดมีอาการปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกเขาจะมีเคล็ดลับในการแก้ปวดเมื่อยอย่างไรลองไปชมกันเลยครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับเห็นอยู่เลยครับยืนบิดอยู่ตรงนี้นะครับเจอแล้วครับเข้าไปคุยกับเขาดีกว่าครับ สวัสดีครับแม่ครับ แม่เห็นยืนบิดซ้ายบิดขวาอยู่นี่นะฮะถามก่อนคุณแม่ชื่ออะไรครับ
ชื่อไพค่ะ
ชื่อแม่ไผ่นะครับประกอบอาชีพอะไรครับ
นวดแผนไทยค่ะ
แสดงว่านวดให้ลูกค้าหายเมื่อยเขาไปปุ๊บเราปวดเมื่อยเองเหรอครับ
ค่ะปวดเมื่อยเองเลยค่ะ
แล้วแต่ละวันเนี่ยคุณแม่นวดนานไหมครับ
นานค่ะประมาณ 7-8 คนนะคะ
โอ้วันละ 7-8 คนตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
9 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนะคะ
9 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นโอ้โหก็น่าเมื่อยอยู่นะฮะแล้วเวลาที่แม่ปวดเมื่อยเนี่ยเคล็ดขัดยอกเนี่ยนะฮะมีเคล็ดลับไงครับแม่ครับ
ใช้ยาหม่องเซียงเพียวเนี่ยค่ะ
ไหนฮะ
เนี่ยค่ะ
ปวดตรงไหนทาตรงนั้น ปวดหลังก็ทาที่
หลังค่ะ
ปวดเข่า
เข่าค่ะ
ปวดไหล่
ไหล่ค่ะ
โอ้โหปวดตรงไหนทาตรงนั้นได้เลยทีเดียวไหนครับผมขอดูหน่อยครับนี่ถูกต้องเลยนะครับทุกครั้งที่มีอาการปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกนึกถึงยาหม่องเซียงเพียวนะครับ
ใช่แล้วครับแก้ปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกต้องยาหม่องเซียงเพียวเท่านั้นครับ
ยาหม่องเซียงเพียวเพื่อนแท้คนสู้งานเย้
สนับสนุนโดยปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกใช้ยาหม่องเซียงเพียว หลังจากรู้เคล็ดลับดีๆไปแล้วก็ได้เวลาไปสนุกกันต่อในเมืองแปดริ้วแล้วล่ะครับไปเลยตาจ๊อบจี้
พูดถึงเมืองแปดริ้วนะฮะหรือว่าฉะเชิงเทราเนี่ยนะครับโอ้ยเดินไปที่ไหนนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกันนะฮะเดินไปไหนก็มีแต่คนรู้จักทักทายผมเป็นธรรมดาของคนหน้าตาดีแหละครับแต่ผมไปสืบทราบมานะครับว่าที่นี่เนี่ยมีครอบครัวเพลงสบายดีทีวีเนี่ยโอ้ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอยากทำความรู้จักแล้วครับตามผมมาเลยครับผม โอ้ยเจอแล้วคนพื้นที่แน่เลยสวัสดีครับพี่ครับ ผมอยากจะถามครับว่าแถวนี้เนี่ยมีร้านค้าอะไรอร่อยๆบ้างครับหิวมากเลยครับพี่ มองใครวะเนี่ยพี่คนแปดริ้วป่ะครับ พี่ครับ
<laughs> คุณพี่ครับมืออะไรอยู่ล่ะครับเรียกก็ไม่ขานสงสัยต้องใช้พลังลมปราณวิเศษแล้วละมั้งตาจ๊อบจี้
พี่ครับ พี่ครับ ทำไมไม่พูดแหมต้องให้ฮ่าอย่างนี้
เป็นไงล่ะครับคุณพี่เจอลมปราณของตาจ๊อบจี้เข้าไปถึงกับหายเหม่อเลยนะครับคุณพี่
พูดได้ไหมครับพี่
ได้ครับ
พูดได้อะไรทำไมพี่ไม่พูดกับผมครับ
ผมกำลังอินครับ
อินอะไรของพี่ครับเนี่ย
เพลงบาวีอาสยาม ผมอยากเป็นหุ่นไลกา
ว่าไงนะครับอินกับเพลงหุ่นไล่กาของพี่บ่าวีอาสยามเนี่ยนะโอ้อินยังไงล่ะครับคุณพี่ถึงได้นั่งนิ่งสักขนาดนี้เนี่ยครับ
ทำไมพี่ถึงชอบเพลงหุ่นไล่กาครับ
มันเพราะมาก
ฮะ
มันยืนกลางแขน รอแฟนกลับมา
งั้นพี่ช่วยยืนทำท่าหุ่นไล่กาให้ผมดูหน่อยครับที่หุ่นไล่กากลางแขนก็เพราะรอแฟนกลับมา พี่เล่นเป็นหุ่นไล่กาได้เหมือนจริงๆครับโอ้โห acting ดีมากๆ
ถูกต้องครับเล่นดีแบบนี้คราวหน้าส่งคุณพี่เข้าไปชิงรางวัลตุ๊กตาทองเลยก็แล้วกันนะครับตาจ๊อบจี้ครับ
สนับสนุนโดยขนมขาไก่โลตัส อร่อยกรอบทุกซอง
โอ้โห ตกใจเลยมายืนรอตรงนี้แหมเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับก็มาถึงช่วงของขวัญใจโลตัสนั่นเองนะครับสนับสนุนโดยขนมขาไก่โลตัสอร่อยกรอบทุกซองแน่นอนครับช่วงนี้ผมก็จะไปตามหานะครับร้านค้าขวัญใจโลตัสครับแต่ว่าโลตัสที่ผมพูดถึงเนี่ยนี่นะครับกำลังทานอยู่เลยนี่คือขนมขาไก่โลตัสนั่นเองครับกรอบอร่อยรับรองว่าด้วยการผลิตที่ได้มาตรฐานทำให้ขนมขาไก่โลตัสกรอบอร่อยทุกซองของเขาดีจริงๆนะนี่นะครับแต่ว่า ร้านค้าแบบไหนครับถึงจะได้เป็นขวัญใจโลตัสกันนะครับเพราะฉะนั้นตามผมมาเลยครับผมว้าว
ถูกต้องครับช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราจะไปตามหาร้านค้าที่เป็นตัวแทนจำหน่ายขนมขาไก่โลตัสกันทั่วประเทศเราไปชมกันครับว่าร้านนี้จะเป็นร้านขวัญใจโลตัสหรือเปล่า
โอ้คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าร้านเอื้อมพรสโตร์นะฮะแค่มาถึงหน้าร้านเท่านั้นครับก็เห็นขนมขาไก่โลตัสเนี่ยวางเรียงรายสวยงามอยู่บน shelf แบบนี้เลยทีเดียวนะครับเอาแหละตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปหาเจ้าของร้านกันดีกว่าครับผมมาโอ้โหคุณผู้ชมครับแค่เข้ามาในร้านเท่านั้นครับดูสิฮะขนมขาไก่โลตัสนี่เรียงรายสวยงามนะครับทางด้านนี้นะครับแล้วก็หันมาดูตรง shelf นี้ฮะนี่ตั้งอยู่ตรงนี้เรียกได้ว่าจัดว่าอย่างสวยงามนะฮะหยิบง่ายขายคล่องเลยทีเดียวนะครับเจ้าของร้านก็อยู่ข้างๆผมแล้วครับเจ๊เกียวนั่นเองสวัสดีครับเจ๊เกียวครับผมถามก่อนเลยครับว่าขายขนมขาไก่โลตัสเนี่ยมานานหรือยังครับ
ตั้งแต่บริษัทผลิตขึ้นค่ะ
โอ้ผลิตปุ๊บเอามาขายเลย ครับผมแล้วเพราะอะไรครับทำไมเจ๊เกียวถึงเลือกขนมขาไก่โลตัสมาจำหน่ายที่ร้านแห่งนี้
เพราะทางเซลล์มาให้ชิมแล้วว่าอร่อยและคุณภาพดี
ครับ ครับ
ซองก็สวย
ถามเจ๊เกียวดีกว่าไหนๆก็ชิมแล้วนะครับชื่นชอบรสชาติไหนที่สุดครับ
รส butter corn ค่ะ
สีเหลืองนี่เลยทำไมถึงชอบรสนี้ครับ
ใช่ค่ะ เพราะกลิ่นข้าวโพดออก กรอบมาก
แล้วคนส่วนใหญ่ที่มาซื้อขนมขาไก่โลตัสเนี่ยนะฮะรสชาติไหนขายดีที่สุด
รสทรงเครื่องค่ะ
รสทรงเครื่อง
สีแดงซองสีแดง
ด้วยเหตุผลนี้นะครับทางรายการสบายดีทั่วไทยนะครับแล้วก็ทีมงานขนมขาไก่โลตัสครับก็เลยเลือกร้านเอื้อมพรสโตร์ของเจ๊เกียวนะครับเป็นร้านขวัญใจโลตัสครับ ทางรายการสบายดีทั่วไทยนะฮะแล้วก็ทีมงานขนมขาไก่โลตัสครับมอบไปเลยครับป้ายนี้ขวัญใจโลตัสครับผม นี่ ขนมขาไก่โลตัสอร่อยกรอบทุกซองเย้
สนับสนุนโดยขนมขาไก่โลตัสอร่อยกรอบทุกซอง
สบายดีทั่วไทย